สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ผมทำคลิปวิดีโอนะครับ การสอนเล่นเบสไฟฟ้านะครับ เบื้องต้นไปทั้ง สิบ ครั้งนะครับผมก็จะมาขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ผมก็ชื่อสุประวัติจำเพียรนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อกานต์นะครับผม ปัจจุบันก็เล่นเบสกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เปิดสอน ดนตรีอยู่ที่บ้านด้วยนะครับผมก็ ภูมิลำเนานะครับ ก็อยู่ที่สระบุรีนะครับผมมีหลายคนโทรมาถามว่าเปิดสอนที่ไหนนะครับ ก็ อยู่สระบุรีนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้เคียงก็ลองเข้า Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ลองสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับผม วันนี้นะครับก็คงมา พูดถึงอุปกรณ์นะครับต่างๆที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ ก็หลักๆเลยก็มีเบส หนึ่งตัว แล้วก็แอม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ พวก accessory ต่างๆ ผมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็หลักๆก็จะเป็นที่ใช้กับ ตัว เบส ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายหรือว่าเครื่องตั้งสายหรือไม่ก็ สายแจ็คนะครับผมว่ามีของอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็มาดูที่ ตัวเบสก่อนก็ได้ครับผม อันนี้ อันนี้เป็นของคอร์ดครับ คอร์ดรุ่น อ่า Action Action Bass ห้าสาย อันนี้ ซื้อมาก็ ราคาไม่แพงเท่าไหร่ ไม่ถึงหมื่นประมาณ แปดพัน บาทนะครับผมก็ อาจจะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมตามงบประมาณณตอนนั้นที่ผมมีนะครับ ก็ซื้อมาตั้งแต่ สมัยมัธยมครับ มัธยมต้นประมาณมสาม ก็ ถึงทุกวันนี้ก็อายุก็ประมาณสิบปีได้แล้วมั้งครับ ก็ แก่ที่สุด น่าจะเป็น เครื่องมือที่แก่ที่สุดในบรรดาที่ผมมีแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้ แล้วก็ สายสะพายนะครับ ใช้ของ รีวาย รีวาย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เป็น ก็เป็นสายสะพายเล็กๆนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างนิ่มนะครับผม ใช้ง่าย ใช้ง่ายนะครับ นิ่มมาก เวลาสะพายก็ แนบกับลำตัวดีครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ส่วนที่ติดอยู่กับสายสะพายนะครับผม เป็นตัวล็อกสายนะครับ เป็นตัวล็อกสายของ Marvel เป็นตัวล็อกสาย ของ Marvel ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับขบวนการซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับของตัวเบส ส่วนสายเบสผมใช้เป็นของ D'Addario นะครับ จะสังเกตว่าข้างใต้นะครับจะมีหลายสีหน่อย แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็เล่น มาประมาณ จนถึงมหาลัยนะครับผม แล้วก็ พยายามขยับขยายว่าเอ๊ะจะซื้อตัวใหม่ดีหรือเปล่า ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนๆ ปรึกษาคุณครู เอ๊ะเราก็งบน้อยจะทำยังไงดีนะครับ ก็เลยไปใส่ พี แอม นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัว พวกตัว control เสียงทั้งหลายตรงนี้นะครับผม ผมก็ไปเปลี่ยนใหม่ ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ เป็นของ Artec นี่ทำตอนวัยรุ่น <laughs> ก็จะทำใสๆอย่างนี้ให้มันมองเห็นถ่าน ก็รู้สึกว่ามันเท่ดี แต่ตอนนี้ก็ รู้สึกเฉยๆกับมัน เพราะว่ามัน แปลกๆ ก็คงออกมาประมาณนี้นะครับ จากเบส passive ธรรมดาผมก็ใส่ให้มันกลายเป็น เบสแบบ active ที่จะสามารถใส่ถ่าน เก้า โวลต์ได้ ก็เสียงที่ออกมาก็ ออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะเทียบกับ พี แอม สูงๆ หรือว่าเบสราคาสูงไม่ได้นะครับ แต่ก็ พยายามเค้นความสามารถของเบสตัวนี้ออกมาได้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม แล้วก็เสียงที่ออกมาก็ค่อนข้างพอใจนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ครับว่า อะไรคือ พี แอม ของเบสนะครับผม วิธีทำให้ เอ่อ passive เป็น active นี่มีวิธีอะไรบ้างนะครับ เพื่อทำให้เบสของเรานะครับเสียงดีขึ้นนะครับผม แล้วก็อันต่อมาก็เป็นเครื่องตั้งสาย เครื่องตั้งสายอันนี้เป็นของ โจโยนะครับ เปิดออกมาก็จะมีแสงแบบนี้ ถ้า ตรงมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับผม ใช้ง่ายๆ หนีบ หนีบบนหัวเบส แล้วก็ดีด มันก็จะตั้งของมันเองนะครับผม แล้วก็ สายแจ็ค สายแจ็คอันนี้ไม่ใช่ของมียี่ห้ออะไรนะครับ ก็ ทำ ภาษาคนงบน้อยนะครับ ก็ซื้อหัวซื้อสายมาต่อเองนะครับผม ก็วิธีการต่อก็ไม่ยากนะครับ ต่อออกมาแล้วก็ใช้ได้ เสียง เสียงที่ออกมาก็ น่าจะโอเค คือตอนนั้นก็เสียงออกก็ถือว่าดีใจแล้วครับ แล้วก็ตัวต่อมาตัวใหญ่สุดตัวนี้ เป็นแอมเบสนะครับของ Ampeg นะครับผม รุ่น อ่า รุ่น บี เอ หนึ่งหนึ่งห้า เอช พี นะครับ เป็น แอมเบส กำลังกำลังวัตต์ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็ความสามารถต่างๆก็ เหลือคณานับอยู่นะครับ มีปุ่มปรับมากมายนะครับ แล้วก็มี tuner มี tuner ในตัวด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถต่อ ต่อ line out ออกเครื่อง mix ได้นะครับผม มีหูช่องเสียบหูฟังเอาไว้ฟังคนเดียวได้นะครับ เสียงที่ออกมาก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เวลา ผมเอาไปเล่นกับเพื่อนๆ ก็สามารถเล่นกลางแจ้งได้ เอาไปเล่น เป็นเปิดคอนเสิร์ตเล็กๆตาม ใต้ต้นไม้หรือว่าตามสวนสาธารณะก็สบายๆนะครับผม เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่เสียงที่ออกมาก็ค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับของผมว่ามีอะไรบ้าง ก็สังเกตว่าผมก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะครับ เพราะว่า ในการเล่นของผมก็ ไม่ไม่ได้ต้องการเสียงที่แปลกประหลาดมากมายนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ พยายามใช้อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ให้เกิด ประสิทธิภาพในการเล่นได้มากที่สุดนะครับผมเอา เป็นว่าถ้าเกิดวันไหนที่เวลาเราเล่นนะครับ แล้วเกิดว่าเราต้องการเสียงที่ แตกต่างไปมากกว่านี้นะครับผมก็คงขยับขยายเป็นการซื้อเอฟเฟกต์ ในเสียงต่างๆที่เราต้องการนะครับ มาเพิ่มมาเติมในอุปกรณ์ที่เรามีนะครับผมก็ ทั้งหมดที่ผมมีก็มีเท่านี้แหละครับ ก็เป็นการแนะนำตัวแล้วก็แนะนำอุปกรณ์นะครับผมที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ แนะนำการใช้ อย่างลึกๆอีกทีนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ ใช้งานกันเป็นยังไงบ้างนะครับผมวันนี้ก็คงแนะนำตัวสั้นๆ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์สั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็คง พยายามทำคลิปสอนในเรื่องต่างๆ ที่ผมรู้ต่อไปนะครับผมเพื่อเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ศึกษาได้ลอง ค้นหาดูนะครับว่า วิธีการเล่นเบสในแบบต่างๆเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมก็คงอธิบายใน แบบที่ผมถนัดนะครับผมว่า รู้อะไรมาผมรู้อะไรมาก็อยากให้ทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะครับ รู้ในสิ่งที่ผมรู้มากเท่านั้นนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมมาตลอดนะครับ ก็ขอให้ติดตามชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ